สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับวันนี้เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายมีภารกิจครับ ลงพื้นที่ครับในการสำรวจ ในการขุดหนองเฟสที่3นะวันนี้หัวหน้าวราริศชัยสารพร้อมกับทีมงานเจ้าหน้าที่ของเขตห้ามล่าก็ได้ลงพื้นที่มา ดูความเรียบร้อยแล้วก็มาสำรวจดูว่ามีพื้นที่ตรงไหนที่ ในการขุดในเฟสที่3นี่จะต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิดในการขุดตัวเพราะว่าตอนนี้นะฮะเฟสที่3นี่ถือว่าเป็นเฟสที่เข้ามาขุดในพื้นที่ของหนองเล็งทรายหนักที่สุดแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดตัวนะฮะและอย่างที่ ผมได้เห็นตอนนี้นะฮะก็ ทีมงานของ กรมชลประทานและก็ผู้รับเหมานะฮะเปิ่นก็ได้เกลี่ยหน้าดินไว้ กองไว้นะฮะ หน้าดินมูนี่นี่ก็จะเป็น ดินจันนาที่มี บัวมีสารอาหารของ วัชพืชที่ตายทับถมกันอยู่ในดินนะฮะสังเกตว่าดินจะมีสีดำนะฮะ หัวหน้าวราริศได้ประสานกับ กรมชลประทานช่างเปาแล้วก็ช่างวิเชียรไว้ว่าถ้ามีการขุดนะฮะก็อยากจะขอให้คัดแยกเอาหน้าดินมูนี่เอาไปกองไว้ตีในเขตทำลาตัวนะเพราะว่าในอนาคตหลังจากที่ถมดินเสร็จแล้วเนี่ยดินตีเป็นหน้าดินมูนี่เขาก็จะได้ใจไปในเรื่องของการทำการกรอกถุงดินแล้วก็เพาะปลูกกล้าไม้เอาไว้ฟื้นฟูกองดินตี อยู่ด้านหน้าหมู่เฮานี่ครับ หลังจากที่กรมชลเพิ่นก็ได้ขนต้นไข่นะฮะต้นไข่ตามตีอัน หัวหน้าวาริศได้เสนอขอไปว่าถ้า พื้นที่ตรงไหนมีต้นไข่ตีจำเป็นจะต้องถมนะฮะก็อยากจะให้ ทางกรมชลนะฮะ ขุดเอาก่อไข่ไปเพื่อจะทำการวิจัยขยายพันธุ์มันคือมัน มี ขยายได้มากขึ้น เพื่อจะนำมาปลูกในหนองกลับคืนนะฮะซึ่ง กรมชลก็ได้อนุเคราะห์ในการขนมาให้เฮาแล้ว1เที่ยวครับแต่ยังเหลือประมาณแหม 2-3 เที่ยวก็น่าจะพอที่จะใจทำการวิจัยได้นะ แล้วก็แหมข้อหนึ่งแล้วก็จะเป็นข้อในเรื่องของการ ขอหน้าดินแต่ตอนนี้ก็เห็นว่า ทางกรมชลก็เริ่ม เกลี่ยหน้าดินคัดแยกมาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และเดี๋ยววันพุธ ช่างวุฒินะครับบอกว่าผู้ที่รับผิดชอบอยู่ฝั่งนี้ ก็ได้บอกว่าเดี๋ยวถ้าวันพุธมีรถดั้มมาก็จะเอาไปกองไว้ให้ที่เขตทำลานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ กรมชลประทานมาณที่นี้นะครับ2เรื่องครับที่ กรมชลก็ได้ทำตามที่ได้รับปากของเขตทำลาไว้นะฮะแล้วก็ ตอนนี้เขากำลังจะปา ทีมงานนะมาสำรวจในพื้นที่ที่ เฟสที่3จะมีการขุด น้ำลึกและก็น้ำตื้น จากจุดนี้นะฮะยาวไปถึงบ้านสันกำแพงจนทะลุเกือบจะถึง ก็กลางน้ำรูปหัวใจนะฮะ ว่าจะมีการขุดเพื่อนำเอา ดินขึ้นมาแล้วก็ทำให้เป็นเขตน้ำตื้นซึ่ง พื้นที่ตรงนี้จะมี ต้นไข่หรือปลาไข่บางส่วนนะฮะที่ผมเคยได้มาสำรวจ ก่อนหน้านี้นะถ้าท่านผู้ชมได้ติดตาม การทำงานของ G-Folk ก็คงจะเห็นในการเดินสำรวจ มาพ่องแล้วนะฮะว่าจะมีบางจุดที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกนะฮะ วันนี้หัวหน้าวราริศก็เลย อยากจะมาดูพื้นที่ เพื่อที่ว่าจะนำมา ปรับ จะได้ในการขุดในเฟสที่3นะคือมัน ได้รับผลกระทบกับ ระบบนิเวศกับสัตว์ป่าใน หนองเลงทรายให้น้อยที่สุดนะฮะก็ หัวหน้าวาริศก็เลย พาทีมงานมาสำรวจเก็บข้อมูล ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะมีข้อมูลตรงไหนพ้องที่ หัวหน้าวาริศจะให้คำแนะนำในการ ถมในการขุดนะฮะ ตอนนี้ก็นี่ครับ ทางหัวหน้าก็ เดิน วันนี้เราจะใช้วิธีการเดินจาก เขตถ้ำลาไปฟังสันสลี
เราจุดเดียวนะ
นะ นี่ฮะ
มันไหนมันรักนะมันเอา เขาแล้วมันแก้วไง ตอนนี้ตอนนั้นมันเบี้ยวไงเพราะมันเบี้ยวไงมันเบี้ยวไปตั้ง มันจะกินไปทั้งฟากทั้งพุ่นเยอะไง มันจะเบี้ยว ผมถึงอู้กันว่า ขอคือปั๊บคือมัน เหมือนกับ จุดเช็คอินได้ก็ เขาก็เลยแก้ใหม่เขาก็เลยแก้รูปแบบเกาะใหม่เพราะอันมันจะกุ้งถนนมันจะ ถ้าบ่แก้น่ะถนนมันจะเลาะมาตามหอยเดิมนี่ไงเนี่ยมันจะเลาะมาตามหอยเดิมเลาะมาตามหอยเดิมแล้วก็ มันจะเบี้ยว แต่ว่าบ่ต้องเอาเบี้ยวเอาตรงเลย ไหลไป ตรงเลย
อืม ครับ
ข้าวเหนียวนี่มันจะพุดเยอะอยู่ นี่นะ อันนี้เขตน้ำตื้น นี่เขตน้ำตื้น
โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมก็คงจะ ติดตามการทำงานการสำรวจของทีมงานของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทราย ในกึ่งวันนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รู้ข้อมูลกันตัวนะฮะก็เดี๋ยวถ้าจะได้มีข้อมูลอย่างอัปเดตในคลิปหน้าผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ พอกันแห่งกำนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม